สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับก็มาในช่วงเวลาประมาณ 5:30 นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับเป็นข่าวใหญ่ที่แฟนแมนยูเนี่ยอาจจะได้ลุ้นระทึกอีกรอบนะครับ เรื่องราวของพอล พ็อกบาและมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เอาเรื่องของพ็อกบาก่อนนะครับ กลายเป็นสโมสรอินเตอร์มิลานอีกหนึ่งทีมนะครับที่สนใจที่จะดึงพอล พ็อกบาไปร่วมทีมนะครับโอ้ข่าวใหญ่จริงๆนะครับ คือเราสังเกตว่าอินเตอร์มิลานนี่ดึงนักเตะแมนยูไปเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกาคูแอชชี่ยังนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ย ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ ส่วนเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ กับสโมสรเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนานะครับ วันนี้เย็นนี้กลายเป็นประเด็นข่าวใหม่เลยนะครับ ว่ามาดริด อาจจะดึงแรดฟอร์ดไปร่วมทีมก็เป็นได้นะครับ ก็ฟังหูไว้หูอีกนะครับ ผมก็ยืนยันอีกครั้งนะครับ แล้วก็เรื่องราวนะครับการเสริมทัพกับนักเตะหลายๆ คนอย่าง ใครนะฮาเมสโรดริเกสผมเคยพูดไปแล้วเนาะว่าฮาเมสเนี่ยอาจจะไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับแล้วก็นักเตะรายอื่นๆก็เช่นกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเวลาประมาณ 5:30 นนะครับ ข่าวที่1นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยประเด็นของพอล พ็อกบากันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็มีการรายงานมาว่านะครับสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจจะดึงพอล พ็อกบาไปร่วมทีมนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ็อกบากับมาดริดเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่เราฟังกันจนเบื่อนะครับรวมถึงยูเวนตุสด้วยเช่นกันนะครับแต่ประเด็นความแตกต่างตามรายงานจาก The Express ในวันนี้นะครับว่าพอล พ็อกบานะครับสามารถย้ายออกไปอยู่กับสโมสรอินเตอร์มิลานได้เนี่ยประโยคนี้สำคัญเลยนะครับแล้วก็ตามรายงานจากตุตโตสปอร์ตนะครับเกาโชเมคาโต้ด้วยนะครับก็ยืนยันนะครับว่าอันโตนิโอคอนเต้อินเตอร์มิลานสนใจที่จะดึงพอล พ็อกบาเช่นกันนะครับโอ้โหคือ ในสื่อเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูที่ผมบอกไปนะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่า Manchester United จะมีบรูโน่เฟอร์นันเดสครับและหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นพอล พ็อกบาเล่นกับบรูโน่แย่แล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง2กองกลางระดับโลกนะครับแต่ผมยังคงยืนยันนะครับว่าสโมสร Manchester United ไม่มีนโยบายขายพอล พ็อกบานะครับสัญญาก่อน2ปียังเหลือกับแมนยูพ่วงอีก1ปีได้ด้วยนะครับฉะนั้นข่าวที่ว่าพอล พ็อกบาจะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนั้นฟังหูไว้หูก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องราวของเรอัลมาดริดเนี่ยเราฟังจนไม่ใช่เบื่อแย่เนาะฟังกันบ่อยมากนะครับก็ตามนี้นะครับเรื่องราวของพอล พ็อกบากับอินเตอร์มิลานฟังหูไว้หูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันต่อเลยนะครับเป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้นะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนาและสโมสร เรอัลมาดริดนะครับอาจ หาทางเลือกอีกหนึ่งทางในการเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ในเวลานี้เองนะครับ กองหน้า Manchester United วัย 22 ปีนะครับรับค่าเหนื่อยปัจจุบันอยู่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับกับแมนยูนะครับต่อสัญญาไปแล้วแต่สถานการณ์ของแรดฟอร์ดนะครับอาจจะเป็นสโมสรเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอในหน้าร้อนนี้ก็ได้นะครับ ตามรายงานจากทอล์กสปอร์ตนะครับว่าสิ่งที่ทำให้มาดริดกับบาร์ซ่าสนใจก็คือแรดฟอร์ดเนี่ยอายุยังน้อยและก็เป็นนักเตะระดับโลกนั่นเองนะครับคือดีลของแฮร์รี่เคนกับมาดริดเนี่ยผมเชื่อว่าท้ายสุดเนี่ย น่าจะยากนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือสถานการณ์ของมาดริดเองเนี่ยคงไม่สามารถที่ทุ่มใครในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ได้มากนักนะครับก็คงจะต้องเลือกแบบ ที่แบบเด็ดๆจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับวันนี้ก็กลายเป็นมาสนใจมาคัสแรดฟอร์ดตามข่าว ยิ่งบาร์เซโลนายิ่งซ้ำร้ายครับเพราะว่าบาร์เซโลนาเองเนี่ยมีดีลหลักอยู่แล้วอย่างลาติโรบันติเนสนะครับก็ดีลนี้ยังไม่สามารถที่จะปิดได้เพราะอะไร เพราะการเจรจาล่าสุดกับคูตินโญ่เนี่ยยังไม่จบนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่บาร์เซโลนาจะได้มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยากนะครับฉะนั้นข่าวนี้นะครับมาคัสแรดฟอร์ดกับ บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนะครับต้องฟังหูไว้หูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอลเมอร์สันกันนะครับวันนี้เขาได้ออกมาพูดเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็มีความสำคัญพอๆกับเควินเดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพอลเมอร์สันนะครับได้มีมุมมองที่น่าสนใจตรงที่ว่า เขาสามารถบันดาลทุกอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก่อนอื่นเลยเราต้องเสริมคือเขามองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสริมทัพด้วยนักเตะที่พิเศษเนี่ยบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นนักเตะที่พิเศษเอาตรงๆเนาะแล้วก็ ผู้เล่นนะครับมีคุณภาพมากเมื่อเล่นกับผู้ชมอ่ะหมายถึงว่าเกมที่มันกดดันหรือคือเขาเป็นคนเปลี่ยนเกมอ่ะนะครับต่อหน้าแฟนบอลอย่างน้อย 70,000 คนเนี่ยอย่างน้อยนะครับเล่นได้แบบสบายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของ Manchester United นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่จะต้องให้เวลากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสบ้างก็คือ การหาคู่ขายเขาอะนะครับซึ่งในสื่อเนี่ยเขาก็รอดูกันอยู่เนาะว่าการที่จะให้ตัวของพอล พ็อกบามาเล่นกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ทัศนะของพอลเมอร์สันพูดประมาณว่าบรูโน่เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแต่ลองดูว่า คนที่จะมาเล่นกับบรูโน่เป็นยังไงนะครับและบรูโน่ก็เป็นนักเตะที่พิเศษด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอลสโคกันนะครับวันนี้พอลสโคนะครับออกมาเปรียบเทียบนะครับพอพ็อกบาเปรียบเสมือนกับสตีเฟนเจอราร์ดของลิเวอร์พูลนะครับคือสโคเองเนี่ยมองว่านะครับพ็อกบาเองเนี่ยคือนักเตะระดับโลกนะครับเมื่อเขาโชว์ฟอร์มระดับโลกออกมาเนี่ยใครก็หยุดพ็อกบายากคือมันเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะได้พิสูจน์แล้วกับยูเวนตุสนะครับแต่เขายังไม่สามารถที่จะพา Manchester United ประสบความสำเร็จได้พอสโคมองในจุดนี้นะครับว่าความสามารถทุกอย่างในตำแหน่งแดนกลางเนี่ย พ็อกบามีหมดนะครับอาจเปรียบเทียบกับสตีเฟนเจอราร์ดได้แต่เพียงแต่ว่ามันต่างเวลากันแค่นั้นเองนะครับสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยเขาอย่างที่เราทราบครับว่าสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยคือตำนานของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาสามารถบันดาลหลายๆอย่างได้พ็อกบาก็เช่นกันนะครับซึ่งแต่ตอนนี้บททดสอบของพ็อกบาเนี่ยต้องรอเขาหายเจ็บหลังจากนี้นะครับสโคยืนยันนะครับว่าพ็อกบาเองเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองกับแมนยูก่อนนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาเมส โรดริเกสกันนะครับเรื่องราวของเดวิดเบคแคมในวันนี้นะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่ายังคงมีโปรเจกต์ในการดึงฮาเมส โรดริเกสมาร่วมทีมนะครับก็ตามรายงานนะครับว่าฮาเมสเองเนี่ยตอนนี้ เรื่องราวในพรีเมียร์ลีกนะครับก็กลายเป็นวูฟแฮมตันเนี่ยสนใจล่าสุดแล้วนะครับเคยเป็นข่าวกับแมนยูด้วยแต่ว่าโซชายืนยันไปแล้วนะครับว่าไม่สนใจที่เซ็นสัญญากับฮาเมสนะครับแล้วก็วูฟแฮมตันเองเนี่ยเป็นสโมสรที่สนใจฮาเมสแบบจริงจังแต่ว่า คุณค่าของฮาเมสดีกว่านั้นนะครับก็หลายๆคนก็คิดอย่างนั้นนะแต่ความชัดเจนของข่าวในวูฟแฮมตันเนี่ยมันยังไม่แน่นอนเพราะเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเดวิดเบคแคมแล้วเนี่ยจะเสริมทัพให้อยู่กับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับซึ่งเปเรสเองเนี่ยก็น่าจะทำมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเดวิดเบคแคมน่าจะทำธุรกิจกันไม่ยากนะครับฉะนั้นฮาเมสก็มีโอกาสที่จะไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอรอนวอนบิซาก้านะครับก็ สรุปสั้นๆเลยนะครับว่าโซชาเองเนี่ยคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่เซ็นสัญญากับบิซาก้ามานะครับก็จริงๆแล้วนะครับความคุ้มค่าเนี่ยในสื่อในประโยคนี้บอกเลยนะครับว่าบิซาก้านะครับพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็โซชาเองก็พอใจในผลงานของนักเตะคนนี้นะครับก็ผู้จัดการทีมเป็นคนผลักดันให้คุณเนี่ยคือพัฒนาขึ้นต่อไปนะครับก็ไม่ผิดนะครับที่ Manchester United เซ็นกับบิซาก้ามาคุ้มทุกบาททุกสตางค์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์คบอสนิตนะครับก็เป็นอดีตผู้รักษาประตูนะครับมั่นใจว่า Manchester United มีเงินเสริมทัพในซัมเมอร์นี้นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับแมนยูมีกำไรผลประกอบการเป็นเบอร์หนึ่งของอังกฤษนะครับฉะนั้นเรื่องราวการเสริมทัพไม่น่าใช่ปัญหากับ Manchester United นะครับเราทราบกันอยู่แล้วเนาะผมก็ไม่ย้ำมากตรงที่ว่า จะเลือกใครแค่นั้นเองนะครับก็ตอบประเด็นสำคัญไปเลยว่าดีลอันดับหนึ่งของแมนยูที่เซ็นก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอมเรชานกันนะครับวันนี้เอมเรชานเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับในเยอรมันนะครับ ก็ในบิลนะครับ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวชื่อว่าบิลนะครับก็ยืนยันนะครับว่า ตั้งแต่ผมนะครับกลับมาอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับและได้มีโอกาสเล่นร่วมกันเนี่ย ตัวของเจดอนซันโชนะครับเป็นนักเตะระดับโลกนะครับเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในทีมในเวลานี้นะครับเขามีอนาคตที่ดีรออยู่นะครับส่วนสโมสรที่สนใจเนี่ยเบอร์หนึ่งก็คือ Manchester United นะครับรวมถึงเรอัลมาดริดนะครับข่าวเชื่อมโยงไปอยู่กับเชลซีบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูลยูเวนตุสบาเยิร์นมิวนิกแมนซิตี้ด้วยนะครับก็ยังคงเป็นแค่ข่าวส่วนจะยื่นตอนไหนนะครับก็อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปครับจบลีกก่อนประมาณช่วงเดือนหลังจากจบเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาของตลาดนักเตะนะครับฉะนั้นเอมเรชานยืนยันนะครับว่าสโมสรไหนได้เซ็นสัญญากับตัวของเจดอนซันโชเนี่ยคือนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันนะครับมาดริดวันนี้นี่สนใจนักเตะ3 คนในตำแหน่งกองกลางนะครับคนที่1เนี่ยเป็นพอล พ็อกบาอยู่แล้วนะครับคนที่2เป็นฟาเบียน ลุยส์นะครับและคนล่าสุดนะครับเป็นข่าววันนี้ เอลดิอาโด คาวานินกานะครับคือเป็นข่าวในที่นี้คือได้สอบถามราคาในการย้ายทีมนะครับซึ่งสโมสรแลนส์เองต้องการประมาณ60ล้านยูโรหรือประมาณ 53.1 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับก็3คนนะครับดิวของพอล พ็อกบานี่เป็นเบอร์1เลยนะครับก็แต่ว่ามาดริดยังไม่ได้ยื่นแค่นั้นเองนะครับแล้วความประสงค์ของแมนยูไม่ต้องการขายพ็อกบานะครับเรื่องมันก็จะชุลมุนอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเรอัลมาดริดกับพอล พ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีบ้างนะครับเชลซีในวันนี้เนี่ยเป็นข่าวกับเอเมริกโอบามายอง โอบามายองเคยเป็นข่าวกับแมนยูมารอบนึงแล้วนะครับเพียงแต่ว่าโซชาเองเนี่ยไม่ได้ความสำคัญกับข่าวนี้นะครับก็ตอนนี้เองนะครับกลายเป็นสโมสรเชลซีนะครับก็อาจจะยื่นเซ็นสัญญากับโอบามายองนะครับ คือโอบามายองเนี่ยปัญหาเดิมๆของเขาก็คือการเป็นอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถ้าเชลซีติด top four โอกาสที่จะได้โอบามายองเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะครับก็คือได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามที่โอบามายองต้องการนะครับแล้วก็มีเงินจ่ายค่าเหนื่อยเขาได้ส่วน Manchester United อันนี้เนี่ยมีเงินจ่ายค่าเหนื่อยได้รออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องการันตี top four ให้ได้นั่นเองนะครับเพราะมันอยู่อันดับ5เนี่ยถ้าตามสิทธิ์นะครับตาม กฎเนี่ย แมนซิตี้จะพลาดนะครับพลาดการเล่นยุโรป2ปีอ่ะแมนยูก็น่าจะได้สิทธิ์นั้นนะแต่ว่า รอดูบทสรุปดีกว่าอีก9นัดที่เหลือนะครับก็ตามนี้นะครับถ้าแมนยูได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะโอบามายองก็มาอยู่ด้วยได้นะครับก็สรุปสั้นๆตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการวิเคราะห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะครับน่าสนใจตรงที่ว่าสเปอร์อาร์เซนอลนะครับแล้วก็เชลซีอ่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมด้วยนะครับอันนี้ผมเอาใหญ่ๆ4ทีมนี้เลยเนี่ยใครมีโอกาสเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เชลซีเนี่ย นำคนอื่นอยู่ไม่เยอะแมนยูจี้มานะครับแล้วตามมาด้วยอาร์เซนอลและสเปอร์ที่ ก่อนปิดฤดูก่อนที่จะหยุดเรื่องของไวรัสโคโรนาเนี่ยฟอร์มก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าต้องรอดูการก้าวหน้าที่เหลือนะครับว่ากลับมาเตะจะเป็นยังไงนะครับแต่สื่อเชื่อว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะติด top 4 ได้นะครับคืออาจจะมีแต้มที่แบบดูดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้แรดฟอร์ดกับพ็อกบานี่หายพร้อมลงสนามแล้วนะครับคือขุมกำลังครบอะส่วนเคนตอนนี้ก็เรียกความฟิตอยู่นะครับกับสเปอร์นี่อาจจะไม่ค่อยจะนั้นเท่าไหร่ส่วนเชลซีไม่แน่เพราะเชลซีถือไพ่เหนือกว่าแล้วก็เชื่อว่าความสดของนักเตะแล้วก็ความที่นักเตะอายุน้อยเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทีมมากๆเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลฟอร์มก็ดีวันดีคืนต้องล้างโอบาเมยองก็ต้องทุ่มสุดตัวแหละที่จะต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากับการเจรจากับเรื่องราวคูตินโญ่กับเชลซีนะครับก็ผลการเจรจาล่าสุดนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับ2ทีมนี้นะครับตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่า คูตินโญ่ไม่น่ามีปัญหาในการที่จะมาเล่นให้กับเชลซีนะครับก็เดี๋ยวรอการตกลงค่าตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็จริงๆอะ การพูดคุยยังไม่มีในข่าวแบบว่าแบบละเอียดนะครับแต่เชื่อว่าในสื่อบอกไว้ประมาณว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับดีลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดายอตอุปาเมกาโน่นะครับก็ผมเชื่อว่านะครับยิ่งนานวันไปยิ่งข่าวนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับตามรายงานก็คือตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเจอคู่แข่งเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เชลซีมาดริดแล้วก็อีกหลายๆทีมนะครับ ตลาดการซื้อขายเนี่ยมันยังซื้อไม่ได้แต่ดูความน่าจะเป็นแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสพลาดการเซ็นสัญญากับดยอตอุปาเมกาโน่นะครับผมก็แค่รายงานตามสื่อไปนะครับในนี้เขาตีค่าตัวไว้35ล้านปอนด์ซึ่งค่าฉีกสัญญาของอุปาเมกาโน่อยู่ที่ประมาณ52ล้านปอนด์นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ไปเลยนะครับเรื่องราวของเบนไวท์นะครับก็ผม อะไรหลายท่านคงจะพอทราบนะว่าเบนไวท์นี่ยืมตัวมาจากไบรตันนะครับเล่นอยู่กับลีดส์นะครับก็จะส่งตัวกลับมาแหละแต่ตอนนี้กลายเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมเนี่ยที่ยังไม่มีใครได้เซ็นกับเบนไวท์นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับซัมเมอร์นี้เบนไวท์จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็มีอะไรให้ลุ้นกันอยู่แล้วนะครับสีสันทุกวันจริงๆนะครับเรื่องราวของพอล พ็อกบากับอินเตอร์มิลานนะครับฟังหูไว้หูเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทุกเรื่องแหละแต่ว่าต้องรอเวลาของข่าวหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องราวของแรดฟอร์ดกับ บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดเนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไปนะครับส่วนพอพ็อกบาเองเนี่ยแมนยูไม่มีเจตนาจะขายอยู่แล้วฉะนั้น น่าจะย้ายยากนะครับส่วนเรื่องราวของเจดอนซันโชนะครับผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าซันโชยังไงก็น่าจะมีโอกาสมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าเป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทรูวิชั่นนะครับสดที่นี่ที่เดียวทรูวิชั่นนะครับสนใจสมัครทรูวิชั่นโทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ